Pancasilat is the martial arts of self-defending. Originally, there is the behind that fighting with beautiful movement. Later it's known as the famous game Pancasilat. Phuket is a pearl of Andaman, as the paradise of the south of Thailand has welcomed all athletes and participants of the 16th World Pancasilat Championship by welcoming a dinner party on 9 January 2015 at Phuket Merlin Hotel In this championship Pancasila Association of Thailand has been to form informational Pancasila Federation to host the 16th World Pancasila Championship competition Not only the readiness จังหวัดภูเก็ตนะครับก็รู้สึกยินดีนะครับที่ทางคณะกรรมการสาพ,พันธ์ปัญจศีรัตนานาชาติเนี่ยนะครับ ทางอินโดนีเซียเนี่ยได้คัดเลือกจังหวัดภูเก็ตเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันนะครับเนื่องจากว่าเราเห็นว่าการกีฬาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกีฬาระดับนานานชาตินะครับ<ส>ก็จะสามารถช่วยเปิดจังหวัดภูเก็ตให้เป็นที่รู้จักกับนักท่องเที่ยวชาติต่างๆโดยยิ่งการจัดการแข่งขันปัญจศีรัตนในครั้งนี้มีประเทศต่างๆได้เข้าร่วมถึง3.7ประเทศ มันก็จะทําให้ภาพลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ตในเรื่องการท่องเที่ยวในเรื่องความสามารถ <itud soundtrack> ในการจัดการแข่งขันกีฬาต่างเนี <kijken> <tar Ett millet> <tag els> ่ยนะครับก็จะทําให้การท่องเที่ยวของเราเนี่ยนะครับมีมีภาพลักษณ์ที่ดีแล้วก็เขาจะได้มาท่องเที่ยวมากเพิ่มขึ้นครับก็ขอเชิญชวนท่านนักกีฬาที่ได้มาแข่งขันในครั้งนี้นะครับหากจากจะมาสัมผัสจังหวัดภูเก็ตในด้านการท่องเที่ยวทางทะเลหรือในเรื่องอื่นๆนนะครับก็สามารถเชิญชวนเข้ามาจะเที่ยวจังหวัดภูเก็ตเราอีกครั้งหนึ่งได้ครับผมครับ Grand opening ceremony was held on 10 January 2015 at Saphan Hin Stadium, Phuket Province. Mr. Nisit Tan the governor of Phuket, has welcomed all athletes and participants. Mr. Panu Uthairat, the president of Panchak Silat Association of Thailand, has given the remarks for the importance of this competition. and Mrs. ซ ok ิ k กอบกั t วั a น a r a n g k u n The Minister of Tourism and Sport of Thailand, Mr. p r r b o w w s u u b า e n t o บ President of International Pancasila t Federation from Indonesia as the Honorable Guest in the Grand Opening Ceremony ครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตนะครับผู้่านารจังหวัดภูเก็ต แล้วก็ทุกภาคส่วนครับที่มีส่วนสนับสนุนให้การจัดการแข่งขันกีฬาบัญจาศิรัตฐ์ชิงแชมป์โลกในคราวนี้ประสบความสําเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นจํานวนประเทศที่เข้ามาร่วมในการแข่งขันนี่นะครับมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาจํานวนนักกีฬาจํานวนเจ้าหน้าที่นะครับแต่ที่สําคัญก็คือกองเชียร์ครับที่ผมเห็นถึงบรรยากาศในการเชียร์ในการเข้ามา ร่วมชมการแข่งขันเนี่ยนะครับก็เป็นที่พอใจครับก็มั่นใจว่ากีฬาบันจัดศิรัตก็คงจะเป็นกีฬาอีกอันหนึ่งที่จะรู้จักในการแพร่หลายในในประเทศไทยของเรานะครับ The main purpose of the opening ceremony is to show the unity of Banchasilat and represent the Thai culture to show the universality of sport potential and standard of the host country. To organize the World Silat Championship to create a relationship in every dimension to coordinate the people to stand its harmony and solidity of athletes of all countries and to achieve the objective of the organizing committee under the slogan of Uniting Silat, Uniting the People. Here in Phuket has been very successful, and uh, I'd like to thank uh, the Thai government and the Thai Pantastilite Federation for their strong support. Everybody uh, is very impressed, and uh, we are very happy at the organization of uh, the championship. The World Pantastilite Championship. Competition has 37 country members join in this competition. The competing of gold medal is 24. The mesh category has 11 classes for male and 7 classes for female and there are 3 categories of artistic for both male and female. ส่วนในการตัดสินครั้งนี้นะครับมันเป็นมันเป็นอุปกรณ์ที่เป็นสากรทั่วไปในระบบของสมนธ์ที่จะใช้กันอุปกรณ์ที่เรานำมาใช้ครั้งนี้ก็คือใช้ดิจิเกชันเกมมาแล้วนะถือว่าเป็นนวัตรกรรมที่สะดวกนะและเป็นที่ใช้กันทั่ว,วไปการจัดผู้สิน์ในกีฬาชิงแชมป์โลกครั้งนี้นะครับออทางประเทศไทยเองก็พยายามจัดชาติที่เป็นกลางที่สุดครับผมถือว่าการแข่งันครั้งนี้ถือเป็นการเป็นการครีเอทผู้สิทที่ต้องจะดีสุดและการระบบการแข่ง ที่ชาวต่างชาติหรือเพื่อนผูนนน้สิทธิ์ทุกคนมองแล้วกับว่าประเทศไทยเราทําให้ดีและก็เชื่อมั่นเชื่อมั่นในในประเทศไทยเชื่อมั่นในสมาคมแล้วก็เชื่อมั่นในการตัดสินของผู้สินิซึ่ง,งนะครับพวกสิน์ทุกคนมาจากหลายเชื้อาชาติหลายภาษาเรามาร่วมมือร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวคือปัญจศิรัตน์เพื่อต้องการให้ปัญจลัพธ์พัฒนาและเพื่อต้องการให้ลัพสะอาดที่สุดการทีออกมาคือดีที่สุด ตื่นเต้นไม่รู้จะพูดยังไงวะตื่นเต้นจริงๆเพราะว่าเคยแต่แบบเจอกันในประเทศไม่เคยเจอแบบนักกีฬาต่างชาติมาก่อนแมต์นี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์่สำคัญนะคะดีใจมากค่ะคิดว่าประสบผลสำเร็จไปแล้วอีกคั้นนึง I am Ashfaqur from Pakistan and I'm first time in participated in Punching s l i World 16 World Punching s l i Championship I'm enjoy in first time in Thailand Uh, Poket in Thailand, I come in first time and everything, every time in come in second time. Pancha Silat is very, very, very beautiful games and Pancha Silat is very nice game. In Pancha I am start in lovely games. I am I am happy to be here. I am happy to be here. I am happy to be on behalf of Pancasilat Association of Thailand would like to thank you for being trust to host the 16th World Pancasilat Championship 2015. We hope that this program would create the great experiences with the unforgettable impression as the slogan uniting silat uniting the people. ภูกเก็ตของผม <Yeah. S 1> แสงแดดอันอบอุ่น <laughs> หาดทรายที่สวยงาม <Yeah. S 1> น้ำทะเลสีครามจะมีอะไรยอดเยี่ยมไปกว่านี้ครับ King of the r i n g ซาใจเว้ยสุดๆครับสุดๆค่ะแจ็เจอตกันใหม่สุดยอดมากอินโดนีเซีย Very good Thailand Very good Phuket All people Thailand good. Or beauty beautiful. Or all prayer or sports. Very good Thailand. Good, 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 good.